ทางมาถึงณบริเวณประรำพิธีแห่งนี้นะคะเพื่อ
เออ เออ
อัญเชิญองค์พระพุทธสิหิงค์และหลวงพ่อแก่นจันทร์กลับวัดนะคะเรียนเชิญทุกท่านเอาเลยค่ะท่านผอ.วันนี้ต้องขอขอบคุณท่าน ผู้อำนวยการสำนักช่างนะคะท่านผอ.รุ่งโรจน์พิสารรัตนกุลนะคะที่อำนวยความสะดวกในเรื่องของสถานที่การจัดสาธุสาธุค่ะนะคะท่านวัดทั้งสองวัดเรียนเชิญได้เลยที่จะเดินทางมาถึงนะคะ
สร้างบุญเอาไว้ที่ใจจะพาเราไปในทุกๆที่ ทรัพย์อื่นเงินทองมากมีต้องทิ้งทันทีเมื่อคราวเราตายเชิญครับคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณพี่ของเรา ครับเมื่อ เอาจตุปัจจัยใส่ตู้บริจาคใส่ นะครับพานทองแล้วก็ ไปรับดอกไม้ธูปเทียนนะครับจากเจ้าหน้าที่ของเรานะครับ รับดอกไม้พวงมาลัยนะครับแล้วก็นำไป บูชาแล้วก็ส่งน้ำพระนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเองนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะส่งในช่วงหลังสงกรานต์นะครับเราก็ยังได้อยู่นะครับ เป็นการชำระล้างร่างกายจิตใจของเราให้ บริสุทธิ์ผุดผ่องนั่นเองนะครับบุญกุศลมันจะเกิดขึ้นตรงนี้แหละที่เรามีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศล ที่เราได้สร้างพลังงานบวกให้กับเรานะครับมันจะค้ำจุนเรา ครับขอให้ได้บุญได้กุศลนะครับคุณงามความดีจงบังเกิดขึ้นนะครับขอให้เจริญด้วยนะครับ เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภระปฏิภาณธนสารสมบัติทุกประการนะครับ อายุนั้นก็ขอให้ท่านเป็นผู้ที่มีอายุยืนยาวนาน วรรณะมีผิวพรรณผุดผ่องเป็นยองใหญ่สุขะมีความสุขกายสบายจิตจะนึกจะคิดจะปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด ก็ขอให้สมดังความมุ่งมั่นปรารถนาพละขอให้มีกำลังกายกำลังใจในการทำงานที่เข้มแข็งเดินทางกลับบ้านด้วยความโชคดีมีชัยมีความสุขนะครับถูกหวยรวยเบอร์นะครับสาธุ ครับสำหรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเมื่อมาแล้วนะครับเราก็มาเลยนะครับนำจตุปัจจัยนะครับใส่พานทองวันนี้คุณโสภีพักเขียว ก็ได้มาร่วมนะครับมาร่วมมา จากจำนวนเงินนะครับ100 บาทนะครับขอให้ รวยครับ ท่านผอ.นะครับท่านผอ.ก็200 บาทนะครับผอ.สุทธิดาเอี่ยมสำอางคุณโสภีพักเขียวก็100 บาทนะครับขอให้ ทรัพย์สินนะครับ ท่านบริจาค200 100นะครับขอให้ทรัพย์สินหนึ่งนองเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ ขอให้ทวีคูณนะครับ ขอให้รวยรวยรวยนะครับขอให้มีแต่ความสุขสมหวังดังที่คิด สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักและรักษาขอให้มีความสุขทุกเวลาปรารถนาสิ่งใดสมใจเอ่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็เรียนเชิญได้เลยครับวันนี้ก็เป็นโอกาสนะครับวันสุดท้ายนะที่เราจะได้ ร่วมกันสรงน้ำพระนะครับซึ่งเป็นพระพุทธรูปนะคู่บ้านคู่เมือง ของพวกเราชาวจังหวัดราชบุรีนะครับ วันนี้นะครับท่านศักดิ์ชัยพิสารผลนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีก็จะได้อัญเชิญพระพุทธสิหิงค์และก็หลวงพ่อแก่นจันทร์นะครับ กลับนะครับกับวัดนะครับเนื่องจากว่าเสร็จสิ้นงานสงกรานต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เราก็จะได้ทำพิธีร่วมกันซึ่งในตอนนี้ก็มีท่านผู้เชี่ยวชาญนะครับท่านผู้เชี่ยวชาญท่าน นะครับท่านเลขาหนิงและก็มาคอยอำนวยความสะดวกตลอดจนท่านผอ.สุทธิดานะครับ เอี่ยมสำอางนะครับคุณโซฟีพักเขียวก็จะทำหน้าที่ตลอดจน สำนักการช่างนะครับก็มีท่านผอ.รุ่งโรจน์พิสารรัตนคุณตลอดจนหนูๆน้องๆเยาวชนทุกคนก็จะมาร่วมกันนะครับตลอดจนเจ้าหน้าที่สำนักการศึกษาก็ตอนนี้ก็มาคอยอำนวยความสะดวกคอยดูแลสถานที่ตลอดจนคุณครูอาจารย์นะครับจากโรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดสัตนาปริวัติก็ได้มาทำหน้าที่นั่นเองนะว่าทำหน้าที่นั่นก็คือได้มาทำหน้าที่คือได้มา คอยอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนที่กำลังเดินทางไปมาก็ดีครับจะขับรถลงเรือจะไปเหนือล่องใต้ จะไปไหนมาไหนนะครับก่อนที่จะมานะครับเราก็จะมาร่วมกันนะครับสรงน้ำพระเพื่อความเป็นสิริมงคล แล้วก็เพื่อที่จะนะครับเป็นการชำระล้างร่างกายของเราให้สะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่องนั่นเองนะครับ ก็เลยรับเรียนเชิญได้เลยนะครับวันนี้ เป็นโอกาสที่ดีเราจะได้ทำบุญร่วมกันนะครับ ทำบุญร่วมกันหลังจากนั้นเราก็จะได้อัญเชิญนะครับพระพุทธพระสิหิงค์และก็หลวงพ่อแก่นจันทร์กลับวัดนะครับกลับวัดนะครับก็กลับมาวัด นะครับตอนนี้ก็คงจะได้ทำพิธีร่วมกันเป็นลำดับต่อไปครับ